สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นร้อนๆนะครับที่มีการโวยวายของนายสุทธิชัยหยุ่นนายแก้วสรรอดิโพธิ และก็หลายๆคนที่โวยวายดร.ทักษิณว่านะครับใช้อำนาจอะไรใช้สิทธิ์อะไรเข้าไปที่บ้านพิษณุโลกตัวเองเป็นนักโทษอยู่นะครับทำไมถึงเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมันของบรรดาฝ่ายคนที่เห็นต่างกับดร.ทักษิณหรือฝ่ายตรงข้ามว่างั้นศัตรูใช้คำว่าศัตรูยังได้เลยครับที่ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะนายสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยนะครับเอ่อก็พยายามที่จะด้อยค่าได้โพสต์นะครับได้โพสต์แล้วก็ออกมา ออกมาพูดแรงๆพูดดังๆว่าเอ๊ะการที่การที่ทักษิณทำอย่างนี้เนี่ยนะครับมันถูกต้องแล้วเหรอและมันใช่แล้วเหรอนะครับนี่ สุทธิชัยหยุ่นเนี่ยนะครับโพสต์เอาไว้อย่างนี้ครับ สุทธิชัยหยุ่นตั้งคำถามนะครับทักษิณมีตำแหน่งอะไรในรัฐบาลไปร่วมวงประชุม สู้ภาษีทรัมป์ กฎหมายฉบับไหนบอกว่าถ้าลูกถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกนะครับ พ่อก็ขึ้นแทนโดยอัตโนมัตินะครับถ้าพ่อทำอะไรเลอะเทอะใครรับผิดชอบบ้านเมืองเราไม่มีกติกาอะไรกันแล้วหรือนะครับอันนี้คือคำพูดของนายสุทธิชัยหยุ่นนะครับ ซึ่งถามนายสุทธิชัยหยุ่นจริงๆถามว่าที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปเป็นนายกนะ การการพูดชี้นำการพูดเพื่อให้ร้ายป้ายสีว่านายกหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วทักษิณจะไปเป็นจะไปเป็นนายกแทน คือสิ่งที่คุณพูดนี่น่าเกลียดมากนะสุทธิชัยหยุ่นมันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีมันเป็นการจงใจชี้ประเด็นและดึงสังคมไปให้มองว่าทักษิณใช้อภิสิทธิ์อะไรเข้าไปเป็นนายกแทนนะครับเหมือนกับไอ้ไอ้คำที่เลวร้ายมากที่สุดเนี่ยนะครับว่า กฎหมายฉบับไหนนะครับกฎหมายฉบับไหนบอกว่าถ้าลูกถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกพ่อก็ขึ้นแทนโดยอัตโนมัติ เขาไปขึ้นแทนตรงไหนครับเขาก็ถูกเชิญไปโดยกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงการคลังเพื่อไปแก้ปัญหาเรื่องภาษีทรัมป์ คุณกำลังจะเบี่ยงเบนประเด็นว่าการที่ดร.ทักษิณเข้าไปเนี่ยนะครับเข้าไปเพื่ออะไรก่อน อ่ะถามสุทธิชัยหยุ่นทำไมคุณไม่พูดประเด็นเนี้ย เข้าไปพูดเข้าไปเคลียร์เข้าไปคุยเนื่องจากว่ามีประสบการณ์ทางด้านการต่างประเทศและการเจรจาการค้าดร.ทักษิณเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมากเกี่ยวกับต่างประเทศเห็นได้ชัดนะครับอันนี้เรื่องแรก อีกเรื่องหนึ่งก็คือความเชี่ยวชาญของดร.ทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ได้รับการยอมรับอยู่แล้วครับเรื่องนี้แม้กระทั่งต่างประเทศยังยอมรับเลยและดร.ทักษิณเคยถูกเชิญเคยเคยถูกหลายประเทศเชิญไปเป็นที่ปรึกษานะ นี่คือศักยภาพของดร.ทักษิณนะเอาไม่ต้องอย่างอื่นครับเอาแบบติดติดเราเนี่ยมาเลเซียเนี่ยนายอันวาอิบราฮิมเนี่ยยังเชิญนายกทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ก็นี่ครับก็เรื่องเดียวกันนี่แหละก็เรื่องภาษีนะครับที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับก็ดอกเตอร์ทักษิณก็ไปเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของนายอันวาอิบราฮิมเนี่ย นี่คุณยังมองไม่เห็นศักยภาพหรอครับทำไมคนทั่วโลกเขามองเห็นศักยภาพของดอกเตอร์ทักษิณแต่แต่ไอ้พวกสื่อจันไรอย่างพวกคุณมันมองไม่เห็นไง เขาจะเข้าไปในบ้านพิษณุโลกคุณไม่ต้องมายุแยงตะแคงรั่วว่านี่คือการเข้าไปแทนลูกลูกหยุดปฏิบัติหน้าที่พ่อก็เลยไปนั่งแทนเจตนาคุณอะไรอาเจตนาของคุณเลยสุทธิชัยหยุ่นคืออะไรครับคือต้องการยุแยงและเพื่อให้คนไทยมองว่าเฮ้ยเนี่ยมันไปทำงานแทนลูกมันเนี่ยมันใช้อภิสิทธิ์อะไรของมันเนี่ยประชาชนดูสินี่มันไม่ถูกต้องนะมันไม่ใช่นะ เขาไปนั่งในทำเนียบรัฐบาลเขาไม่ได้ไปนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะ เขาไปช่วยถูกเชิญโดยรัฐบาลไปช่วย ไปช่วยคิดวิธีการว่าจะเจรจายังไงถูกไหมครับ อ่าแน่นอนล่ะครับเพราะคุณไม่มีปัญญาคือศักยภาพของอย่างคุณก็คงไม่มีใครจ้างไปเป็นที่ปรึกษาหรือขอร้องให้ไปเป็นที่ปรึกษาหรอกครับเพราะพวกคุณมันมีแต่อคติมันมีแต่ทำลายประเทศไงสุทธิชัยหยุ่น ผมยังไม่เคยเห็นเลยที่คุณจะ พูดถึงสิ่งดีๆในประเทศไทย ผมยังไม่เคยเห็นคุณจะทำอะไรดีๆในประเทศไทยเลยนะสุทธิชัยหยุ่นมีอย่างเดียวคือคุณก็ยุแยงตะแคงร่วมมาตลอดตั้งแต่ยุคด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตรที่สามารถใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ อะไรต่างๆได้เนี่ย เนชั่นณขณะนั้นเนี่ยก็เป็นปรปักษ์กับด็อกเตอร์ทักษิณนำโดยคุณเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยนะครับก็คือเป็น ซี อี โอ ของกลุ่มเนชั่นณตอนนั้นเนี่ยคุณก็โจมตีแบบ ชนิดที่ว่าไม่สนใจสั่งทุกที่ทุก หัวข่าวโจมตีทักษิณเท่านั้น นั่นแหละผมก็เคยผมก็เคยทำงานอยู่กรุงเทพธุรกิจไง ผมก็เห็นพฤติกรรมนะครับในกองบก.ต่างๆที่สั่งจัดการว่าเฮ้ยต้องเล่น ทักษิณเท่านั้นต้องเล่นพรรคไทยรักไทยเท่านั้นตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ คุณเห็นไหมครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพวกคุณเนี่ย พวกคุณเนี่ยจงใจให้ร้ายป้ายสีผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆสุทธิชัยหยุ่นคุณรับเงินจากใครมาก็ไม่รู้ ที่จะมาบ่อนทำลายประเทศไทยเนี่ยผมไม่เห็นคุณจะสร้างสรรค์อะไรให้กับประเทศไทยเลยนะ นอกจากปั่นข่าวปั่นกระแสให้ประเทศเกิดความวุ่นวาย และก็ไม่เคยสงบสักที นะครับไม่เรื่องนั้นกับเรื่องนี้ แต่พอมาเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาพวกคุณกลับไม่ว่าอะไร เงินหนึ่งล้านล้านไปถามดูสิว่ามันหายไปไหนสุทธิชัยหยุ่นถ้าคุณแน่จริงคุณไปตามหาเงินหนึ่งล้านล้านเนี่ยคุณไปจัดการเรื่องหัวสวสิคุณไปจัดการเรื่องเขากระโดงสิอันนั้นน่ะมันหนักกว่าไม่ใช่เหรอ การที่คุณจะมากราแน่กราแหนด็อกเตอร์ทักษิณว่าเข้าไปเนี่ยเข้าไปทำงานแทนลูกไม่มีกฎหมายไหนบอกคือเขาเชิญนะ เชิญเข้าไปนะ เชิญเข้าไปแล้วด็อกเตอร์ทักษิณมีความสามารถถูกไหมครับมันก็เป็นเรื่องที่เขาสามารถทำได้ไง เขาจะเชิญใครไปก็ได้อะที่มีความสามารถมันเป็นอำนาจของรัฐบาลน่ะ เอาถ้าผมพูดแบบกวนส้นตีนคุณเลยนะเอาแล้วทำไมแล้วมึงมีปัญหาอะไร เขาจะเชิญด็อกเตอร์ทักษิณเข้าไปมึงจะตายเหรอสุทธิชัยหยุ่นมึงจะชักดิ้นชักงออย่างนั้นเหรอนี่ไงใช้อภิสิทธิ์เลยใช้อภิสิทธิ์ความเป็นรัฐบาลอ่าลูกกูเป็นนายกอ่ะ ทำไมกูจะเข้าไปปรึกษากูจะเข้าไปช่วยลูกกูมันมีปัญหาอะไรหรือว่ามึงจะเป็นจะตายให้ได้และการเข้าไปปรึกษาการเข้าไปช่วยในการแก้ปัญหาของประเทศเนี่ยมาจากอะไร มาจากพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดร.ทักษิณเอาความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมืองไง ชัดไหม เนี่ยผมยังผมไม่อยากจะกล่าวอ้างตรงนี้เลยนะแต่ในเมื่อพวกคุณเป็นแบบนี้ผมก็จะกล่าวอ้างให้เห็นไงว่าดร.ทักษิณได้รับภารกิจหน้าที่อะไร และคุณต้องเข้าใจเงื่อนไขนะ เงื่อนไขในการ ที่ดร.ทักษิณเนี่ยไม่ต้องติดคุกเจ็ดปี คือได้รับพระราชทานลดโทษเนี่ยนะครับเจ็ดปีเนี่ย นั่นหมายความว่าให้เอาความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมืองนี่ก็คือการเอาความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมืองใช่ไหมสุทธิชัยหยุ่น หรือคุณมองว่าคุณอยากขัดพระบรมราชโองการโปรดเกล้าอย่างนั้นเหรอ ที่คุณมองแบบเนี้ยรวมทั้งไอ้แก้วสันด้วย ก็นั่นไงก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เอาความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือมาพัฒนาบ้านเมืองไงนี่ไงคือการช่วยเหลือบ้านเมืองนี่ไงคือการพัฒนาบ้านเมืองไง มึงยังไม่เข้าใจกันอีกเหรอ แล้วมึงจะมาถามหาซากอะไรถามเพื่อประเด็นอะไร เฮ้ยไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ทักษิณมึงจะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้ แล้วก็เบี่ยงเบนประเด็นว่ารัฐบาลนี้ใช้อำนาจพิเศษเอาทักษิณเข้ามานะครับถึงขั้นว่าจะมาเป็นนายกแทนมาสืบทอดเนี่ยคือไอเนี่ยคุณตอแหลไหม ไอเนี่ยคุณปั้นเรื่องขึ้นมาใช่ไหมสุทธิชัยหยุ่นนี่ไงความตอแหลของคุณไง จริงๆไอ้เรื่องอย่างนี้ไม่มีใครเขาพูดหรอกคนไทยเขาก็เห็นได้โดยอัตโนมัติว่าเฮ้ยดร.ทักษิณมีความรู้ความสามารถ เขาเข้าไปคนไทยไม่เห็นจะมีปัญหามันมีปัญหาแต่พวกคุณนะ ที่แม่งอิจฉาริษยาแม่งทนไม่ได้ ทีนี้เขาจะเข้าไปทำเนียบรัฐบาลไปให้คำแนะนำไปให้คำปรึกษาต่างๆเนี่ยเพราะเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถไง มันไม่ใช่ขี้ตีนอย่างพวกคุณไงที่แม่งไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาตินอกจากยุแยงตะแคงรั่วทำให้ประเทศชาติเกิดความวุ่นวายคุณว่าจริงไหมสิ่งที่ผมพูด แล้วถ้าเกิดผมกล่าวหาคุณแบบนี้มั่งเฮ้ยสุทธิชัยหยุ่นมึงรับเงินจากอเมริกามาหรือเปล่าวะเนชั่นเนี่ย ทำไมเงินมึงเอาเงินมาจากไหนแล้วมาทำแบบนี้มึงฟอกเงินหรือมึงเป็นหน่วยนะครับเอ่อเป็นหน่วยแทรกแซงของอเมริกาส่งมาหรือเปล่าวะ มึงพยายามทำลายทุก ทางประเทศแม่งชิบหายวายป่วงมาจนถึงทุกวันนี้มึงอะไรกันนักกันหนาเนี่ยมึงไม่เคยพูดในแง่ดีของประเทศไทยเลยมีแต่ซ้ำเติมมีแต่กระหน่ำมีแต่กระทืบแล้วก็พูดเรื่องต่างประเทศแล้วก็พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้สุดท้ายมึงอะไรเนี่ย ที่จะออกมาเนี่ยนี่ผมกล่าวหาคุณอย่างเงี้ยคุณจะว่ายังไง ไหนคุณลองชี้แจงมาสิว่าไอ้คุณเติบโตมาจากเนชั่นเนชั่นเอาเงินมาจากไหนอะไรยังไง อ่ะตรวจสอบมาสิ แค้นด็อกเตอร์ทักษิณตอนนั้นเนี่ยใช่ไหม ที่เขาขอตรวจสอบว่าเฮ้ยตกลงเนชั่นมึงเอาเงินมาจากไหนวะสุทธิชัยหยุ่นมึงได้ทุนมาจากไหนวะที่เอามาลงมาทำเนชั่นเนี่ยขอตรวจสอบหน่อยคุณก็เลยโกรธเคืองคุณก็เลยไม่พอใจ กลัวการตรวจสอบเหรอ ถูกไหมครับแล้ววันนั้นจนมาถึงวันนี้คุณก็ซัดเพื่อไทยอย่างเดียวซัดอย่างเดียวคนอื่นกูไม่สนไอ้เขากระโดงเนี่ยชั่วไหมชั่วหัวสวชั่วไหมผมไม่เห็นคุณจะอะไรเลย คุณก็ตลกโปกฮาพูดจากันแน่กันแหนแม่งไม่เป็นสาระอะไรสักเรื่อง จัดรายการกับวีระธีรพัฒน์ก็เหมือนกัน ผมก็ไม่เห็นว่าพวกคุณจะลงสาระอะไรเต็มๆเลย และไม่เคยที่จะหาทางแก้ไขเลยว่าเฮ้ยมันควรแก้ไขยังไงมันควรประนามอะไรอย่างศาลรัฐธรรมนูญทำอย่างนี้ถูกต้องไหม ถูกไหมครับวีระธีรพัฒน์จะชั่วดีถี่ห่างก็ยังเป็นคนที่กล้าพูดตรง จะมีเสี้ยมบ้างแต่คุณนี่แม่งเสี้ยมอย่างเดียวไง เสี้ยมเพื่อให้เกิดความวุ่นวายในประเทศนี่คุณไม่รู้ตัวคุณเหรอสุทธิชัยหยุ่น ไอ้คุณนี่แม่งบ่อนทำลายประเทศไทยของแท้เลยนะไอ้ไอ้สำนักข่าวอย่างคุณไอ้นักข่าวอย่างคุณเนี่ยแม่งมีอย่างเดียวคือทำลายไง คือกูไม่สนกูจะขายข่าวกูจะวิเคราะห์นู่นวิเคราะห์นี่คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยมันมีหนี้สิบล้านล้านเนี่ยไม่รู้เหรอสุทธิชัยหยุ่นแล้วต้องหาทางแก้อะไรก็แล้วแต่แก้ไขได้ทำไมไม่แก้อ่ะอย่างกรณีที่นายกแพทองธารจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แทบไม่มีแทนที่คุณจะชื่นชมแทนที่คุณจะมองว่าเออนี่แม่งเจ๋งเว้ยเฮ้ยอย่างนี้คือการแก้ปัญหาที่แท้จริง แต่กลับไม่เลยครับคุณก็เห็นว่าดร.ทักษิณ แสดงวิสัยทัศน์ผ่าทางตันประเทศเขาก็บอกแล้วไงว่าเงินต้องเอาเงินจากไหนมา เงินที่มันหายไปต้องเอาขึ้นมา เงินเรารูรั่วทั้งหลายรอยรั่วทั้งหลายมันต้องเอาขึ้นมาหยิบยกขึ้นมาทำไมคุณไม่ช่วยกันคนละไม้คนละมือล่ะ ส่งเสริมกันสิครับคุณมาบั่นทอนดร.ทักษิณมันได้แค่ความสะใจคุณนะแล้วประเทศได้อะไร ประเทศเสียหายไหมที่ดร.ทักษิณไปเป็นที่ปรึกษานายกหรือไปไปช่วยแก้ปัญหาทำเนี่ยคือประเทศมันจะชิบหายเหรอ เอาผมถามจริงๆนี่คือมันจะเกิดความชิบหายวายป่วงในประเทศอย่างนั้นเหรอสุทธิชัยหยุ่น ประชาชนก็ควรที่จะฟังนะครับ และก็ต้องทำความเข้าใจนะว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ยไอ้ไอ้นักข่าวชั่วแบบเนี้ยแม่งมีแต่ปั่นข่าวทั้งนั้นนะเพื่อประโยชน์อะไรเพื่อประโยชน์ของมัน เพื่อให้มันได้ยอดดู เพื่อให้มันสามารถสื่อสารของมันได้ก็เงินก็ไปหล่อเลี้ยงมันไง นี่ไงครับไอ้ไอ้นักข่าวที่ปลุกปั่นยุแยงตะแคงรั่วมาโดยตลอดเนี่ยแม่งไม่เคยทำเหี้ยอะไรเพื่อประเทศเลย มีแต่ทำให้เกิดความแตกแยกรัฐบาลเข้ามาแม่งกับปลุกปั่นจริงไม่จริงสุทธิชัยหยุ่นคุณรู้ดี ประเทศไทยอ่ะมันมีไอ้นักข่าวชั่วอย่างคุณนี่ไง ไอ้มีพวกชั่วแบบคุณนี่ไงแม่งไม่เคยมองเหี้ยอะไรดีสักอย่างเลย กูมีชั่วชั่วไปหมดอันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ไม่ดีแล้วยังไงทางแก้อยู่ตรงไหนมึงเคยเสนอทางออกกันไหม แล้วก็พูดพร่ำของตัวเองอะไรแม่งก็ไม่รู้ สุดท้ายก็ตลกโปกฮา มีอะไรบ้างที่แม่งเป็นสาระมีอะไรบ้างที่แม่งเออมึงหาทางแก้ช่วยกันเนี่ยวันนี้ด็อกเตอร์ทักษิณจะชั่วดีถี่ห่างเขาก็แก้ปัญหาไง อ่าให้มีปัญหาแบบนี้ผมมีความรู้ความสามารถด้านนี้มาผมอาสามาช่วยเจรจากับทำให้ช่วยหาวิธีเจรจาว่าอันไหนตรงไหนที่เราจะได้เปรียบเราต้องหยิบยกอะไรขึ้นมาบ้างเหตุผลนู่นนั่นนี่อะไรสารพัดที่จะต้องเจรจาเพราะเนื่องจากเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและเป็นที่ยอมรับของนานาชาติตรงนี้มึงไม่ได้ขี้ตีนเขาเลยไอ้สุทธิชัยหยุ่น อ้าวมาถึงไอ้แก้วสรรอดีตโพธิอีกคนหนึ่ง ไอ้นี้เนี่ยเคยเป็นคณะกรรมการคตสมาก่อนเคยเล่นงานดรทักษิณมาก่อนไม่แปลกใจหรอกครับที่โวยวายออกมาโวยวายว่าเฮ้ยมึงเข้าไปอย่างนั้นได้ยังไง ใช้สิทธิ์อะไรเข้าไปเนี่ย ก็เหมือนกันตะเภาเดียวกันกับไอ้สุทธิชัยหยุ่นเลย นะครับนี่คือการครอบงำพรรคนะทำอย่างนี้ไม่ได้ต้องถูกเล่นงานนะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ไง เขามาทำอะไรทำประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะ เขากำลังช่วยแก้ปัญหาโดยเอาความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยซึ่งได้รับพระราชทานโปรดเกล้าเนี่ยให้เอาความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมืองเนี่ย ก็แสดงว่านายแก้วสรรอดีตโพธิเนี่ยไม่เห็นด้วยกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหรอครับ ไม่เห็นสอดคล้องกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหรอครับคุณเป็นใครคุณเคยแก้ปัญหาอะไรให้ประเทศ ขนาดลงเลือกตั้ง ผู้ว่ากทมมันยังสอบตกเลยมึงจะอะไร ก็มึงก็ได้ทำได้อย่างเดียวนี่ไงคนอื่นชั่วหมดแล้วมึงไม่ชั่วเหรอตอนที่มึงยึดเงินเขาแล้วเอาเงินไปแบ่งกันเนี่ย เงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านเนี่ยคตสเป็นคนยึดแล้วเงินตรงนั้นไปไหนมึงบอกมาสิไอ้แก้วสรร ไม่เงินไม่เข้าคลังแม้แต่บาทเดียวแล้วเงิน สี่หมื่นหกพัน ล้านหายไปไหน มึงไม่ชั่วเหรอไอ้ควายน้ำหน้าอย่างพวกมึงเหรอไม่ชั่วการกระทำของมึงทุกอย่างตั้งแต่คตสที่มึงหลับหูหลับตาพูดเนี่ยวันนี้เป็นยังไงศาลยกฟ้อง คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ ให้พม่ากู้ สี่หมื่น สี่พัน ล้านเราได้ดุลการค้า หกแสนล้านพม่าคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ มีความผิดไหมไม่มี แทบจะไม่มีอะไรเลยที่ที่บ่งบอกถึงความผิดวันนั้นมึงตอแหลกันจะเป็นจะตายให้ได้โกงอย่างงู้นอย่างนี้หลับหูหลับตาพูดใส่ร้ายป้ายสี ตอแหลสารพัดเรื่องปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมา แล้วสุดท้ายเป็นยังไงวันนี้เขาก็พิสูจน์ไงมึงทำอะไรเขาได้ไหมล่ะ เรื่องชั้นสิบสี่จะเป็นจะตายแล้วเรื่องไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาที่แม่งนิรโทษกรรมตัวเองอะ กระทำไว้กับประเทศเนี่ยช่อโกงเท่าไหร่มึงไม่เห็นออกจะออกมาโวยวายเลยไอ้ควาย พวกมึงทำอะไรวันนี้พวกมึงแม่งมีหน้าที่บ่อนทำลายนะไอ้แก้วสรร น้ำหน้าอย่างมึงขี้หน้าอย่างมึงทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างมีคุณประโยชน์อะไรกับประเทศชาติบ้างนอกจากรับใช้เผด็จการเลียตีนเผด็จการ และก็ได้ตำแหน่งตัวเองก็แค่นั้นไงศักยภาพพวกมึงปัญญาอย่างพวกมึงก็มีอยู่แค่นี้ไง ไหนมึงทำอะไรได้ดิบได้ดีวันนี้ก็มาจากการสืบทอดของรัฐประหารทั้งสิ้นเขาแต่งตั้งเขาให้เป็นไงไปเป็นอาจารย์นู่นอาจารย์นี่ก็จากไหนอ่ะ ก็จากเป็นคนชั่วทำลายแผ่นดินไง แล้วก็ไปร่วมไอ้คณะรัฐประหารไงมึงถึงได้ดีนี่ไง คอตสมาจากอะไรมาจากการกลั่นแกล้งอีอีจารุวรรณอีเป็ดเป็นยังไงตอนนี้แม่งฉ้อโกงมึงไม่เห็นไปตรวจสอบเลยสตงแม่งเห็นไหม ตึกสตงถล่มมึงไม่เห็นจะไปร้องเรียนที่อะไรเลย ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับอุ้มพรรคภูมิใจไทยมึงไม่เห็นจะออกออกมาอะไรเลยหัวสวแม่งโจงขึ้นทั้งแผ่นดินกูก็ไม่เห็นพวกมึงจะทำอะไรสักอย่างเลย แน่จริงมึงไปสิไปร้องสิ รวบรวมมวลชนรวบรวมประชาชนสิครับไปพูดสิแม่งให้ฉะฉานไปเลยเฮ้ยเรื่องนี้ยอมไม่ได้เรื่องนี้ต้องปลุกระดมประชาชนมาขับไล่และต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไอ้สวพวกนี้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เพราะได้มาโดยไม่ชอบ ศาลรัฐธรรมนูญต้องตัดสินให้ถูกต้อง ทำไมมึงไม่ไปร้องพวกนี้เขาก็โดงอีกไปเล่นสิ อนุทินชาญวีรกุลไง กำลังทำให้ประเทศชาติเกิดความเสียหายเนี่ยนะครับที่พระราชทานของรัชกาลที่ห้าเนี่ยจะไปอยู่ในเงื้อมือของชิดชอบมึงไม่เห็นจะออกมาวุ่นวายนั่นไม่นั่นไม่ใช่การขายชาติขายแผ่นดินเหรอนั่นไม่ใช่โกงชาติโกงแผ่นดินเหรอ หรือว่ากลัวพอพูดเรื่องนี้แล้วคนจะไปโฟกัสที่ชิดชอบกูก็เลยไม่พูด กูจะด่าแต่ทักษิณกูจะเอาแต่ทักษิณกูจะเล่นแต่ทักษิณ เพราะว่ากูเกลียดมันกูไม่ชอบมันอย่างนั้นเหรอ คุณแม่งไม่แฟร์ไง คือพวกคุณแม่งก็เนี่ยหน้าตัวเมียไง ทำได้แค่เนี้ย กูไม่สนอ่ะกูจะกูจะด่าทักษิณกูจะเล่นทักษิณอย่างเดียวประยุทธ์กูไม่เล่น ไอ้ที่ผ่านมาแม่งโกงชาติเป็นหลักล้านล้านเนี่ยหายไปโดยหาที่มาที่ไปไม่ได้ถ้ามึงรักประเทศจริงมึงไปสืบหาสิ ถูกไหมมาตรฐานเดียวกันและผมจะไม่สามารถด่าพวกคุณได้ด้วยซ้ำไปถ้าพวกคุณทำแบบนั้นเหมือนเชกเช่นเดียวกันเรื่องหัวสวถ้ารักชาติจริงแหมเป็นห่วงชาติเหลือเกินจะเป็นจะตายให้ได้ กับทักษิณนี่โอ้โหห่วงชาติกูห่วงไว้แต่กับประยุทธ์จันทร์โอชา กับพรรคภูมิใจไทยที่แม่งฉ้อโกงแผ่นดินเนี่ยมึงไม่ออกมากันเลย ไม่เรียกร้องกันเลยไม่อะไรกันเลย เห็นไหมสวแม่งยืนทนโทษอยู่มึงออกมา action อะไรบ้างไหมไม่ action กูจะเฉยๆกูจะเล่นทักษิณอย่างเดียวกูไม่สนว่าแม่งจะเป็นยังไงบ้านเมืองจะชิบหายช่างมัน แต่กูเกลียดทักษิณกูไม่ชอบทักษิณไง คือไม่ทำไม่ได้ขี้ตีนเขานะความสามารถไม่ได้แม้แต่ขี้ตีนเขา แล้วก็ทำมาเป็นโวยวายนู่นนั่นนี่แล้วมึงเป็นใครไอ้แก้วสรรไอ้สุทธิชัยหยุ่นมึงเป็นใครมึงทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติไหนถามหน่อยสิมึงปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติแม้แต่บาทหนึ่งไหม ไม่มีเลย สิ่งที่พวกมึงทำคืออะไรคือใส่ร้ายป้ายสีกูไม่ชอบมึงไงกูอิจฉามึงไงกูไปรับใช้ไอ้เผด็จการเผด็จการแต่งตั้งให้กูได้ดิบได้ดีทั้งพี่ทั้งน้องกูก็ได้ดิบได้ดีจากคณะรัฐประหารทั้งนั้นถูกไหมแก้วสรร พี่น้องสองคนแม่งก็ได้ดีจากนี้ไง จากการรับใช้เผด็จการเนี่ยพวกมึงเป็นคนดีตรงไหน หลักการประชาธิปไตยมีไหมแล้วยังมาเสนอหน้าบอกโอ้กูเป็นคนดีกูจะมาปกป้องชาติมึงปกชาติปกป้องชาติแต่มึงไปเอาเขากระโดงมาคืนไอ้ควาย มึงไปมึงไปจัดการเรื่องสวมึงไปจัดการเรื่ององค์กรอิสระโน่นกูไม่เห็นมึงจะพูดอะไรสักอย่างเลย มีแต่เห่าตระกูลชินวัตรเท่านั้นไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นายกต้องลาออกรออับทำไม ลาออกเพื่อเพื่อตอบสนองความต้องการของมึงก็กูไม่ลาออกไง ประชาชนเขาไม่ได้ให้ลาออกไงมึงอยากจะร้องมึงก็ร้องไปสิมึงอยากจะโวยวายก็โวยวายไปสิมึงไม่ได้ไปเลือกเขา พวกกูเลือกเขาพวกกูไม่มีปัญหาไงประชาชนทั้งประเทศเขาก็ไม่ได้ออกมาไงมีแต่พวกมึงออกมาหน้าสลอน มึงก็ เอาสิครับให้นายกอยู่ต่อนี่ไงนายกก็อยู่ต่อไปมึงก็ออกมาด่าให้มึงอ่ะแม่งช้ำใจตายเลยนายกยิ่งทำอ่ะพวกมึงก็ยิ่งโกรธแค้นไงเออเอาเข้าไปเลย ให้แม่งโกรธแค้นเลยให้แม่งตายให้แม่งคลั่งตายไปเลยให้แม่งหลอนเลย นี่แค่นายกเอ่อที่ นี่แค่ท่านทักษิณเขาออกมาเป็นแค่ที่ปรึกษา มาปรึกษาหารือในการช่วย ในการช่วยเจรจากับธรรมนะ เจรจากับธรรมนะเนี่ย เจรจาเพื่ออะไรวะ เจรจาเจรจานี้เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติใช่ไหมใช่ไง แล้วมึงจะไปขัดขวางทำไม มึงจะไปบอกว่าเอ้ยเนี่ยมึงใช้อำนาจอะไรเข้าไปโวยวาย เฮ้ยไปอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ้าวก็รัฐบาลเขาเชิญน่ะ ที่เขาไม่เชิญมึงเพราะมึงไม่มีความรู้ความสามารถมึงไม่ได้รับการยอมรับในระดับโลกไง แต่ดร.ทักษิณเขาได้รับการยอมรับในระดับโลกไงอีกทั้งเขาก็ได้ ได้พระราชทานพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เอาความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมืองไง ก็นี่ไงเขาก็ได้ช่วยแล้วไงแล้วมึงมีปัญหาอะไร หรือว่าพระบรมราชโองการโปรดเกล้ามึงไม่เคารพมึงไม่นับถือมึงไม่ศรัทธามึงไม่อะไรเลยมึงถึงออกมาแบบนี้ ก็ไปดูดิ ก็ไปดูสิครับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าทำยังไงแล้วดร.ทักษิณก็พูดแล้วบอกแล้วว่าเออมารับใช้ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะได้รับปากกับสถาบันได้ บอกไว้แล้วว่าจะมาช่วยเหลือประเทศชาติจะเอาความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือมาพัฒนาบ้านเมืองนี่ก็ส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือบ้านเมืองในการพัฒนาบ้านเมืองไง แล้วยังไง อ่ะแล้วยังไง เขามีความรู้ความสามารถจริงไหม ฮะแก้วสันจริงไหม อันนี้เปรียบเทียบกันเลยนะทำไมนายอาบาอิบราฮิมหรือคนต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยนะครับถึงยอมรับดร.ทักษิณเรื่องความรู้ความสามารถทางด้านการเจรจาการค้าการเจรจาทางด้านต่างประเทศเพราะอะไรอ่ะ อันวาอิบราฮิมถึงขั้นให้เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเนี่ยยอมฉีกทุกกฎหมดอ่ะเห็นไหม พวกคุณแม่งแทบดิ้นดิ้นกันแทบตายชักดิ้นชักงอรับไม่ได้ที่อันวาอิบราฮิม เอา ทักษิณเอาดร.ทักษิณไปเป็นที่ปรึกษาเห็นไหม นี่ไงเพราะความอิจฉาริษยาล้วนๆไง พวกคุณแม่งไม่ได้รักชาติหรอกถ้าคุณรักชาติคุณจะไม่พูดประเด็นนี้เลยนะ คุณจะโมทนาสาธุด้วยซ้ำไปเออเฮ้ยเอาความรู้ความสามารถนี่ไงถูกต้องความรู้ความสามารถคุณเอามาช่วยเหลือประเทศช่วยกันเจรจาช่วยกันประคับประคองประเทศเพราะประเทศกำลังแย่เรากำลังตกเป็นรองสหรัฐอเมริกาเราจะเจรจายังไงเราจะคุยกันยังไงมันควรที่จะเป็นอย่างนั้น พวกคุณควรจะเห็นด้วยและสนับสนุนแต่เสือกแบบเสือกมากันแนะกันแหนเสือกมาไม่พอใจ ใช้อำนาจอะไรมันมีอีกคนนึง เป็นอดีตอัยการ ออกมาบอกว่านี่อาจจะเข้าข่ายครอบงำ พรรคไอ้ครอบงำรัฐบาล ทักษิณครอบงำรัฐบาล เฮ้ย ก็คุณก็ไปดูสิพระบรมราชโองการโปรดเกล้าก็ให้เขาเอาความรู้ความสามารถมา พระบรมราชโองการนั้นไม่ได้จำกัดว่าห้ามช่วยรัฐบาลนี่ หรือห้ามช่วยตรงนู้นตรงนี้พระบรมราชโองการโปรดเกล้าคือให้เอาความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือมาพัฒนาบ้านเมืองไง ทีนี้ความช่วยเหลือ บ้านเมืองคืออะไรก็นี่ไงความรู้ความสามารถของเขาไง เพราะในพระบรมราชโองการก็ทรงโปรดเกล้าและก็บอกว่าเอาความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือพัฒนาบ้านเมืองใช่ไหมครับเนื่องจากเป็นคนที่มีความสามารถไง และการที่ไปช่วยรัฐบาลเนี่ยมันจะครอบงำตรงไหนไหนตอบมาสิ มันจะครอบงำตรงไหน ก็ในเมื่อแนวทางในการแก้ไขปัญหาทุกคนแม่งแก้ปัญหารัฐมนตรี ถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญมากพอเอาหาความหาคนที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วย มาช่วยมันจะได้ทำให้งานราบรื่นจะได้ให้การเจรจาราบรื่นไงนี่มันเป็นเรื่องระดับประเทศเป็นเรื่องความสูญเสียของประเทศที่เราจะต้องเสียดุลการค้าเสียภาษีที่เขาจะต้องเก็บภาษีเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติใช่ไหมครับมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วพวกคุณทำไมเอาความรู้สึกส่วนตัวมาล่ะแทนที่แม่งจะช่วยกันคนละไม้คนละมือผลักดันเออให้ทักษิณมึงทำไปเลยอย่างเงี้ยถูกต้องอ่ะเอาความรู้ความสามารถมาชดใช้สิอ่ะความรู้ความสามารถมันจะได้ช่วยได้ดูซิว่าเราจะเป็นต่อไหมดูซิว่าผลงานของดอกเตอร์ทักษิณจะเป็นยังไงมึงแค่คิดแค่เนี้ยมึงคิดบวกไม่เป็นหรือไง นี่แม่งคิดลบอย่างเดียวคิดลบมันก็ลบไงแล้วที่มึงออกมาแบบนี้มึงเป็นมึงคิดว่ามันเป็นผลดีเหรอ สุทธิชัยหยุ่น แก้วสรร อัยการถามหน่อยสิว่าพวกคุณกำลังคิดอะไรอ่ะ ความรู้ความสามารถไม่มีแม่งอิจฉาริษยาเขาล้วนๆเลยกูไม่สนอ่ะกูอิจฉาแม่งเสือกเชิญทักษิณไปเชิญคนที่กูเกลียดไปอ่ะผลประโยชน์ของประเทศชาติแม่งจะชิบหายจะวายป่วงช่างหัวพ่อมัน กูจะเกลียดทักษิณกูจะไม่ให้กูจะไม่เอา นี่ไง นี่คือความอคติที่เลวร้ายที่สุดคุณนี่แม่งเป็นเป็นเป็นพวกที่แม่งชั่วที่สุดในประเทศไทยแล้ว ไอ้เรื่องนี้แทนที่จะช่วยกันคนละไม้คนละมือภาษีเราเสียเปรียบเขาถูกไหมครับแล้วดร.ทักษิณมีความรู้ความสามารถไปช่วยแทนที่มึงจะโมทนาสาธุมึงแทนที่มึงจะสนับสนุนเออเว้ยเฮ้ยเขามีความรู้ความสามารถจริง แล้วพวกมึงเคยนำเสนอไหมว่าจะต้องแก้ยังไงจะต้องทำยังไงเฮ้ยแก้กรณีนี้มึงเคยนำเสนอไหมไอ้ควาย มึงไม่เคยนำเสนอเหี้ยอะไรสักอย่างเลยเอาแต่ติตำหนิตำหนิตำหนิแน่จริงถ้าเกิดมึงบอกว่ามึงฉลาดกว่าดร.ทักษิณหรือไม่สมควรเอาดร.ทักษิณกูฉลาดกว่ามึงก็แสดงวิสัยทัศน์ออกมาสิทั้งไอ้สุทธิชัยหยุ่นทั้งไอ้แก้วสรร ก็โชว์มาสิครับ ก็โชว์ความสามารถมาสิพวกมึงเนี่ยอยู่ในเวทีโลกได้รับการยอมรับไหม น้ำหน้าอย่างพวกมึงปัญญาอย่างพวกคุณอย่างพวกมึงเนี่ยได้รับการยอมรับจากทั่วโลกไหมล่ะ ที่ยอมรับจริงๆว่าคนคนนี้แม่งมีความรู้ความสามารถน่ะทำไมทักษิณไปทั่วโลกได้ยกเว้นประเทศไทยประเทศเดียวล่ะ เอาตอบคำถามนี้หน่อยเอาแค่หลักการแค่นี้ ก็สันดานพวกมึงมันเป็นอย่างนี้ไงแม่งขี้อิจฉาริษยาไง ไม่คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติทั้งๆที่มองเห็นแล้วว่าเฮ้ยเรากำลังจะเสียเปรียบ และถ้าเกิดไม่เร่งเจรจาไม่หาคนที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยมาเจรจาเนี่ยมันไม่ได้มันต้องเอาคนที่มีทักษะและรู้เหลี่ยมทันเกมอเมริกามาช่วยไม่ใช่รัฐบาลเขา แค่เฉพาะเชิญดอกเตอร์ทักษิณนะ เด็กวัยรุ่นหลายคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างบิดครับอย่างเงี้ยเขาก็เชิญมา ไอ้ เจ เค เขาก็เชิญมา เชิญมาอะไรครับมาเป็นที่ปรึกษามาช่วยแนะนำรัฐบาลเห็นไหมเขายังทำเลยและอีกหลายๆคนมากกว่านี้อีก นั่นคือเขายอมรับความรู้ความสามารถแม้กระทั่งเด็กรุ่นใหม่เขาก็ยังยอมรับเลยเฮ้ยมาซิไหนไอเดียมึงเป็นยังไง พี่อ้วนพูนธรรมก็เคยเชิญมาหลายครั้ง ก็นี่ไงมาช่วยกันเขามาช่วยกันพัฒนาประเทศแต่มันมีแต่พวกมึงนี่แหละแต่ถ่วงประเทศอยู่ทุกวันเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไง ก็อยู่ที่ประชาชนแล้วกันครับว่าท่านจะคิดยังไงท่านจะมองยังไงกับเรื่องนี้ไอ้ไอ้สารเลวพวกนี้แม่งมีหน้าที่อย่างเดียวคือทำลายประเทศชาติ ประเทศชาติจะอยู่ดีกินดีไม่ได้ครับจะแก้ปัญหาไม่ได้ ผมยังมองว่าไอ้พวกนี้แม่งพม่ากับชาติมาเกิดหรือเปล่าวะ คือแม่งมีหน้าที่บ่อนทำลายประเทศอย่างเดียวอะ จริงๆครับในความรู้สึกเป็นแบบนั้นนะแม่งเป็นศัตรูของประเทศชาตินะไอ้พวกเวรเนี่ย ทำอะไรบ้างอะที่มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติไม่มีเลยนะมีแต่เตะถ่วงมีแต่ทำลายไอ้พวกนี้แม่งกบฏทำลายชาติทั้งนั้นเลยนะ คือความคิดสร้างสรรค์แม่งไม่มีมีแต่ด่ามีแต่ตำหนิมีแต่สาดโคลนอย่างเดียวกูไม่สนใจกูหลับหูหลับตาเนี่ยแม่งชั่วได้ใจจริงๆครับ